สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าดาก็ยังอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะคะ มองไปที่ข้างหลังของดานะคะ จะเห็นว่าสีเหลืองอร่ามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวนะคะนี่ก็คือดอกดาลาลายนะคะ หรือว่าดอกหญ้าฟันสิงโตนะคะ แต่ว่า ต้นทานได้รากทานได้ใบทานได้ ดอกนี่สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวดาจะเก็บดอกของดาลาลายนะคะ จะไปทำสลัดมั่ง แล้วก็จะไปทำชามั่งนะคะดูนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องบอกว่าซูมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดาพาชมนะคะ ก่อนที่จะเก็บนะคะเพื่อนๆจ๋าจะเห็นนะคะ สีเหลืองอร่ามสวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ ฝั่งนู้นสีเหลืองๆนี่มีแต่ดอกหญ้าฟันสิงโตทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดาซูมนิดหนึ่งนะคะ ป่านี่ตอนนี้ก็เหมือนกับป่าของดาเลย เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะคะ มีแต่ดาคนเดียว แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ยดอกของเขาก็จะอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวดาจะเก็บนะคะ เดี๋ยวดาพาเดินชมก่อนนะคะ พาเดินชมก่อนก่อนที่จะเก็บนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า สีสันน่าทานนะคะ เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะในตัว B ค่ะ แสดงว่าเขาเอา B มาวางแล้วเขาอาจจะวางตรงจุดอื่นนะคะ นี่ก็คือ ไอตัวผึ้งนะคะ ผึ้งดูดน้ำหวานจากดอกหญ้าฟันสิงโตนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มองต้องสังเกตจะเห็นนะคะ นี่มดค่ะเพื่อนๆจ๋ามด ดูดความหวานจากดอกหญ้าฟันสิงโต เดี๋ยวดา ซูมผิดดอกนะคะ นี่คือนี่ค่ะเพื่อนๆจ๋ามด เขาดูดความหวานจากดอกหญ้าฟันสิงโตนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ กำลังออกดอกเหลืองอร่ามเลยค่ะ มองไปตรงจุดนู้นนะคะเพื่อนๆจ๋า เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ดอกกำลังงามๆเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องให้แน่ใจนะคะเพื่อนๆจ๋าไว้ ว่าถ้าหากจะเก็บนะหนึ่งต้องให้อยู่ไกลจากถนนนะคะ สองต้องให้แน่ใจว่าไม่มีสารเคมีนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าถ้าเขาสเปรย์สารเคมีสารเคมีอาจจะตกค้างได้นะคะ แต่ว่าปีนี้ที่นี่เขายังไม่ฉีดสารเคมีนะคะ แต่ว่านู่นอีกประมาณ สามสี่ เดือนเขาจะฉีดอยู่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเห็นเขาฉีดอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันรกมากนะคะทำให้การเดิน ไปเดินมาลำบากเขาก็เลยฉีดสารเคมีนะคะ เดี๋ยวดาจะจัดการไปเอามีดมาตัดนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ แล้วเรามาเก็บด้วยกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าดาจะเริ่มเก็บแล้วนะคะ โดยดาเตรียมมีดมาด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า เตรียมมีดมาด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมถุงมาได้ใส่ตะกร้าเลยก็ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าเก็บใส่ตะกร้าเลยนะคะ เพื่อดอกจะไม่ได้ช้ำ ดาจะเก็บไว้แต่ดอกสวยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋าได้เก็บแป๊บเดียวเองได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะเดี๋ยวเราไปเก็บที่อีกจุดหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวตามดามาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหลังจากดาเก็บ
ดอก
ดาลาไลน์หรือว่าดอกหญ้าฟันสิงโตนะคะมาเรียบร้อยแล้วดาก็จะเอามาตากค่ะเพื่อนๆจ๋า เอามาผึ่งไว้นะคะ แล้วดาก็จะเอามาทำชาดื่มเพราะว่าดาจะไม่กินสดนะคะเพื่อนๆจ๋า การตากให้แห้งแล้ว ชงชาดื่มหรือว่าทำเป็น สมุนไพรนะคะ ก็จะเก็บได้นานค่ะเพื่อนๆจ๋าจะเก็บได้นานแต่ว่าการทำกินสดก็ดีนะคะเพื่อนๆจ๋าดามีเยอะเลยหน้าบ้านเดี๋ยวดาจะไปเก็บเพิ่มนะคะ ถ้าดามีเวลาแต่วันนี้ดาไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เดี๋ยวก็ต้องทำสวนแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานนะคะเพื่อนๆจ๋า ดังนั้นดาก็ขอโทษขออภัยนะคะหากกลับไปหาใครช้าหรือว่าช่วงนี้ดาไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่ายุ่งนะคะเพื่อนๆจ๋ายุ่งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาอะไรเท่าไหร่ โอเคค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะดอกเขาดาเก็บมาเมื่อวานนี้แต่ว่าเพราะว่ามันค่ำดาก็เลยไม่ได้เอามาตากมาตากตอนนี้ก็เลยดูเหี่ยวๆนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคนะคะแล้วยังไงเราพบกันคลิปต่อไปอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับดาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ